ลืมนะพูดให้มันหมดจดด้วยให้เป็นสัจจะ สุดทินังวัตเมธานังอาสาวัคยวหังโหตุเนี่ย ไม่อยากให้พี่น้องสะเทือนใจ คือการกล่าวปรัมปรามาต่างๆนั้น ไม่ได้เจาะจงลงไปคำว่าทานบารมีกับศีลบารมีเนี่ย เรามุ่งหมายถึงเนคขมะกับปัญญา การสร้างบารมีเน้นหนักอยู่สองคู่ ทานบารมีกับศีลบารมี เป็นคู่แรก สำหรับแหกโค้งออกจากความเป็นมนุษย์ ไปสู่ความเป็นมุนีศีลกับทาน แต่เราต้องการจะแหกโค้งออกจากคำว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสังขารคือเนคขมะกับปัญญา เนคขมะคือการออกจากกามภพน้อยภพใหญ่ตัดขาดไปเลยก็เป็นปัญญาวิมุตติก็สูงสุดแค่นั้น นี่คือการบำเพ็ญบารมี ข้าพระพุทธเจ้าเคยประสงค์ปรารถนาตั้ง สัจจาธิฐานต่อหน้าพระประธานสมัยก่อน เวลาเข้าสู่ภาคกาสาวพัส ปางห้ามสมุทรเป็นพระไม้ ไปตั้งเอาสองข้อ ส่วนสองข้อเบื้องต้นไม่ได้ตั้งเอา ตั้งเอาสองข้อคือเนคขมะบารมีกับปัญญาบารมีเพราะข้าพเจ้าบวชมาในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าจงพ้นออกจากบ่วงมารคือเนคขมะ ขอให้ข้าพเจ้าจงพ้นออกจากวัฏสงสารคือปัญญาวิมุตติ นี่ตั้งไว้เด็ดขาดเลยนะ ไม่เยแสต้องการทานบารมีร่ำรวยศีลบารมีสวยงามไม่ต้องการเลย ผลสุดท้ายสำเร็จจริงๆท่าน อันนี้กล่าวให้ฟัง